การกู้โลกมาแล้วจ้า การประชันความคิดสร้างสรรค์ในยุทธการกู้โลกสัปดาห์นี้ จะเต็มไปด้วยความร้อนระอุของไอเดีย คุณผู้ชมจะได้สัมผัสความเข้มข้นในการนำเศษวัสดุมาชุบชีวิตใหม่ให้น่าใช้ จากความท้าทายของโจทย์ที่พวกเขาได้รับ ท้ายสุดแล้ว ผลงานของทีมใดจะได้รับเลือกจากผู้ตัดสินในฐานะแชมป์ประจำสัปดาห์ ตามลุ้นตามเชียร์ไปกับเราในยุทธการกู้โลก ตอนมาอ่านหนังสือกันเถอะ โจทย์ในการสร้างสรรค์ในวันนี้จะเป็นอะไรนั้น ตามคู่หูกู้โลกของเราไปพบกับรายละเอียดของโจทย์และผู้ตัดสินกันเลยครับ สัปดาห์นี้ทีมงานยุทธการกู้โลกของเราพากันมาที่โรงเรียนวัดคลองตาคล้ายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เพื่อมาพบกับผู้ตัดสินคนนี้นั่นก็คือ คุณบุญส่งเงางาม ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้นี่เอง ซึ่งที่นี่ก็ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาอย่างสาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียว
ครับเพราะฉะนั้นความเสียหายในน้ำท่วมครั้งนี้ก็ ห้องอนุบาลกับห้องสมุดโดยเฉพาะเสียหายมากที่สุดคือห้องสมุด
ครับ
เพราะว่า
แล้วในห้องมีอะไรที่เสียหายบ้างครับ
ครับก็เป็นหนังสือกับตู้ชั้นวางหนังสือซึ่งมันทำด้วยไม้นะฮะเพราะนั้นมันไม้อัดมาถูกน้ำอะไรมันก็เลยเสียหายมากแล้วก็หนังสือของเด็กที่สำหรับใช้ ค้นคว้าหรืออ่านเล่นก็เสียหาย
เสียหายทั้งหมดไหมครับ
เกือบทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดนะ
แล้วผอ.อยากได้อะไรครับ
คือที่อยากได้ขนาดนี้ก็คือเป็นชั้นวางหนังสือ เพราะว่า
ชั้นวางหนังสือ
ครับผมเป็นชั้นวางหนังสือที่เด็กสามารถที่จะมาหยิบอ่านได้พักกลางวันเราจะวางไว้ให้
แล้วต้องการรูปลักษณ์ลักษณะแบบไหนพิเศษ
อย่างนี้ฮะผมที่ผมวางไว้คือถ้าจะเป็นดีสำหรับเด็กก็คือหนึ่งก็คงทนนิดนึงสามารถย้ายได้ แล้วเด็กสามารถดูได้รอบ เราวางได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยาก ต้องการสิ่งที่ให้ดึงดูดความสนใจเด็กหรือขณะนี้เราไม่แน่ใจว่าน้ำจะท่วมอีกหรือไม่ในปีนี้ใช่ไหมถ้าเกิดมันมาเราจะได้โยกย้ายได้สะดวกอะไรทำนองนี้นะครับ
นี่จึงเป็นที่มาของโจทย์ในตอนนี้ และการประชันความคิดกู้โลกในครั้งนี้ ผู้ตัดสินตั้งงบประหยัดไว้เท่าไหร่กันครับเนี่ย
ไม่เกิน500 บาทครับ
เอาละครับ การประดิษฐ์ชั้นวางหนังสือมีงบ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาพบกับหนุ่มสาวไฟแรงทั้งสองทีมกันบ้าง ทีมแรกมาจากสาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายใน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และการออกแบบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สมาชิกในทีมประกอบด้วยสองหนุ่มหล่อหน้าใสกับหนึ่งสาวหวานกากัน คนแรกหนุ่มแยมอายุ 21 ปี เจ้าของฉายาหล่อตีและมีกึ๋นคนที่สองหนุ่มภูอายุ 21 ปี เจ้าของฉายาเท่อย่างมีดีไซน์และน้องส้มเช้งอายุ 21 ปี เจ้าของฉายาสวยดุแต่รักเด็ก เขาและเธอจะมาในทีมที่มีชื่อว่า Skate Up
พวกเรา Skate Up ดึงและดัน
ทำเดี๋ยวนี้
ส่วนทีมที่สองมาจากสาขาวิชาการออกแบบอุตสาหกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คนแรกคือ สาวมิ้นอายุ 22 ปี เจ้าของฉายา สวยใสหัวใจรักโลก คนที่สองสาวแพรอายุ 22 ปี เจ้าของฉายา สร้างสรรค์เพื่อโลกสวย และคนที่สามสาวจริงอายุ 22 ปี เจ้าของฉายา ผลงานที่ดีต้องมีใจรัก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 ทั้งสามสาวมาในทีมที่ชื่อว่า Infinity
พวกเรา Infinity
รักโลกไม่สิ้นสุดค่ะ เย้
เอาละครับเมื่อทั้งสองทีมทราบถึงโจทย์ที่ได้รับแล้ว แต่ละทีมก็ระดมความคิดกันอย่างเข้มข้นชนิดที่เรียกว่าไม่มีกักกันเลยทีเดียวละครับ งานนี้ไม่มีใครยอมกันง่ายๆอย่างแน่นอน
มันจะเก็บหนังสือยากหรือเปล่าจะเป็นแบบเปิด
ในที่สุดแบบร่างของแต่ละทีมก็มีความน่าสนใจขึ้นมาแล้วล่ะครับ
เห็นคำเครียดกันตอนนี้ได้ concept คร่าวๆหรือยังว่าเราจะออกแบบให้มันเป็นยังไง
เราจะออกแบบน่าจะเป็นชั้นวางหนังสือใต้ทะเล
ทำไมถึงใช้ใต้ทะเลล่ะครับ
เพราะว่าใต้ทะเลเนี่ยมันมีสัตว์น้ำเยอะแยะ แล้วสัตว์น้ำเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่อาจจะมากับน้ำท่วม แล้วมันจะดูน่ารักนะครับ ถ้าเกิดเราโอ้โหชั้นวางหนังสือน้ำท่วมมันดูตอกย้ำไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยน
มีรายละเอียดอะไรบ้างครับ
ที่เราคิดกันไว้ครับ ก็คือจะมี2ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นเรือดำน้ำนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นปลาวาฬ
ปลาวาฬ
ก็คือมันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้น้องๆสามารถรู้เก็ตได้ง่ายๆ
สร้างจินตนาการของเด็กๆด้วยครับคือเด็กจะสามารถมาเล่นกับชั้นหนังสือของเราได้ด้วย
คือฉันว่าหนังสือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ทำไมถึงเป็น3ชั้นครับ
คิดว่าแบบจะวางหนังสือในชั้นพวกนี้ใช่ไหมคะแล้วอีกชั้นพวกนี้ค่ะจะเก็บเข้าไปในนี้ได้
ก็คือมันสามารถแยกเป็น1 2 3 4ชิ้น
ใช่ค่ะแล้วก็จะเอามา
3ชิ้นก็ใส่เข้ามาในนี้
ใช่จะวางยังไงก็ได้
หลังจากที่ได้เห็นแบบร่างที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และรูปแบบการใช้งานของแต่ละทีมแล้ว คราวนี้เรามาดูวัสดุที่พวกเขานำมาใช้กันบ้างเลยครับ มากันที่ทีม Infinity กันก่อนเลย วัสดุหลักๆของทีมนี้ก็มีทั้งไม้พาเลทเศษพลาสติก และกระดาษลังครับ
ไม้พาเลท คือไม้ที่ได้จาก
คืออันนี้มันเป็นไม้ที่ได้จากเวลาที่เขาต่อเวลาขนสินค้าค่ะทางเรือแล้วมันเหลือค่ะ
ใช้ทำส่วนไหนของงานครับ
ใช้ทำเป็นตัว
สร้างของลังค่ะของชั้นวางหนังสือค่ะ
แล้วไอ้นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็น EVA ค่ะ มันเป็นแบบงานของน้องๆที่แบบเป็นเศษเหลือแล้วอะค่ะ
กระดาษลัง
กระดาษลังใช้เป็น ตัว ทำเป็นของตกแต่งค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบที่เอามาใช้เป็นที่วางหนังสือหรือว่ากล่องใส่ของอีกทีหนึ่ง
พวกที่ขั้นหนังสืออะไรประมาณนั้น
ส่วนทีม SketchUp ก็ขนวัสดุมาหลากหลายชนิดกันเลยทีเดียว มีทั้งตู้โชว์เก่า ถังขยะ นี่มันห่วงยางนี่ครับ เขาจะเอามาทำอะไรส่วนไหนกันล่ะครับเนี่ย แต่ละชิ้นจะน่าสนใจขนาดไหน เอามาทำอะไรกันบ้างนั้น ไปลองถามพวกเขาดูกันก่อนเลยครับ
แล้ววัสดุเดิมทีมันเป็นวัสดุอะไรครับเนี่ย
เป็น MDF
ไม้ MDF
ไม้ MDF
อันนี้โดนน้ำไม่ได้นี่ใช่ไหม
นี่โดนน้ำไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วถ้าน้ำท่วมมา
เรามีฟังก์ชันว่าเราจะใช้ล้อแล้วก็
อ๋อล้อเดิม
ประกอบได้ง่ายครับ
คือ <laughs> ผมนึกว่า น้ำมาแล้วฉันจะอยู่ได้ คือฉันหนีทัน
หนีทัน
อ๋อเรายกหนีโดยใช้ล้อเดิม โอ้
แล้วมันจะเป็นตัวประกอบเล็กๆอะค่ะทำให้แยกต่างคนต่างเขียนกันไปได้
มันเอาไปทำส่วนไหนครับใช้ไหมฮะใช้ไหม
ใช่ครับเราจะให้สามารถเด็กเอาไปใช้เป็นที่นั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาน้ำท่วมก็เอา
มาช่วยชีวิตได้อีก
เอาไปใช้ได้อีกด้วยครับ
ประมาณว่าเฮ้ยเราย้ายตู้กันไม่ทันแล้วเอาตัวรอดก่อนดีกว่า อย่างเงี้ยนะ
ไซส์เด็กนะฮะอันนี้
เอาไซส์เด็กนะ อันนี้เป็นถังขยะ
เขาโดนปลดประจำการออกจากคณะราษฎรนะฮะ
ปลดประจำการแล้ว เอาไปทำส่วนไหนครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าเรา ไอตัวงานที่เราจะทำขึ้นมานะครับชั้นหนังสือเนี่ยคือเรามีสองส่วนส่วนที่เป็นปลาวาฬชั้นวางหนังสือปลาวาฬกับอีกส่วนหนึ่งเป็นเรือดำน้ำทีนี้เราก็จะเอาอันเนี้ยมาทำเป็นปล่องไว้สำหรับน้องๆไว้ส่อง
วัสดุทั้งหมดใช้ไปเท่าไหร่ครับ
150 บาทครับ
ประมาณ450 บาท
เมื่อทุกอย่างพร้อมการสร้างสรรค์ชั้นวางหนังสือก็เริ่มต้นขึ้น โดยทีม SketchUp เริ่มจากการถอดชิ้นส่วนของตู้โชว์เก่าเพราะต้องการใช้เพียงโครงสร้างภายนอกเท่านั้น ส่วนไม้พาเลทก็แยกเป็นชิ้นๆนำไปขัดผิวจนเรียบทุกชิ้นเลยทีเดียว
ตอนนี้ทีม SketchUp ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับเนี่ย
ก็คือเราจะนำไม้ที่เมื่อกี้เราไปขัดเรียบร้อยแล้วทำลบมุมเรียบร้อยเอามาใส่ลงไปในเฟรม ที่เราเลาะไว้ในทีแรกเพื่อจะทำเป็น
ในกล่องไม้นี่ใช่ไหม
ครับเพื่อจะมาเป็น
แล้วทำไมต้องลบมุมครับเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยครับเด็กๆมาหัวโขกหรือว่ามือจับจะได้ไม่บาดมือไม่มีเสี้ยนแล้วก็ลบมุมเรียบร้อย
ที่ใช้กี่ชิ้นครับเนี่ย
อันนี้หนึ่งแผงเราจะใช้ทั้งหมด5ชิ้นครับแล้วจะมีตัวที่กั้นฝั่งของหนังสือก็อีก2ชิ้นเป็นทั้งหมด7ชิ้น
หนังสือจะถูกวางอยู่บนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องความปลอดภัยแล้วก็สำหรับน้องๆทีมนี้เขาก็ไม่ละเลยนะครับ ส่วนทีมสามสาว Infinity ก็ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะครับเริ่มจากการวัดขนาดชิ้นไม้เพื่อนำไปขึ้นเครื่องตัด แยกออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตามแบบเสร็จแล้วก็รีบนำไปขัดผิวให้เรียบทันทีครับ ส่วนพลาสติกก็เริ่มจากวาดภาพการ์ตูนตามแบบที่ต้องการแล้วก็นำไปฉลุตามรูปร่างที่ดีไซน์ไว้ผลออกมาก็น่ารักกุ๊กกิ๊กสมกับตัวเขานั่นแหละครับ
คราวนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ก็อันนี้เป็นขั้นตอนแรกค่ะคือเริ่มประกอบตัวกล่องเหล็กอะค่ะ
หลังจากที่เราขัดไม้มา
ค่ะ
แล้ววิธียึดติดกันก็คือใช้
ค่ะใช้ตัวรีเวทตัวนี้ยิง
นี่คือเพิ่งขัดไม้แล้วก็เอาไปตอกตะปู
ค่ะก็ตอกใช่ค่ะใช้ตะปูตอกประกอบค่ะ
ประกอบ หลังจากนั้น
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาขัดกระดาษทรายค่ะพวกมุมตรงนี้มันจะแหลมอะค่ะประมาณว่าแบบถ้าเกิดเด็กอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กเราก็ต้องแบบขัดลบมุมให้มันแบบ เรียบหน่อย
แล้วต้องให้มันเรียบขนาดไหนครับเนี่ย
ก็เอาแค่สัมผัสแล้วแบบรู้สึกว่า ไม่คมอะค่ะ
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยกันขนาดนี้เรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยเขาใส่ใจกันทุกรายละเอียดจริงๆเลยครับ เอาละครับกลับมาดูที่ทีม SketchUp กันต่อครับเมื่อขัดผิวชิ้นไม้ที่เป็นโครงสร้างและตัวชั้นวางหนังสือเสร็จก็ประกอบกันทันทีตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างของชั้นวางหนังสือที่มีดีไซน์เป็นเรือดำน้ำอย่างที่น้องๆเขาตั้งใจไว้ขึ้นมาแล้วล่ะครับ ส่วนไม้ชิ้นใหญ่ที่ทีมนี้ตั้งใจนำมาทำชั้นวางหนังสือที่รูปแบบเป็นเหมือนปลาวาฬแต่ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกนะครับว่าจะปลาวาฬตรงไหนเอาล่ะครับน้องๆก็เลยต้องรอบคอบกันเป็นพิเศษซะหน่อย
ชิ้นใหญ่นี้ จะทำยังไงกับมันดีเอ่ย
คือเราจะทำโครงสร้างข้างในของชั้นวางหนังสือก่อนอันนี้เรามี2ชิ้น
ครับ
เหมือนกันเราจะมาประกบหน้าหลังครับหน้าฝั่งหนึ่งเราจะเพ้นเป็นลายปลาวาฬครับ แล้ว
เพ้นทับลงไป
เป็นลายปลาวาฬ
ก็คือใช้วางหนังสือด้วยเหมือนกันตัวนี้
ใช้วางหนังสือด้วยครับแต่เราจริงๆจะเป็นแนวตั้งนะ
อ่า
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะเป็นอย่างนี้แล้วเจาะเป็นวงเพื่อให้หยิบเด็กสามารถหยิบหนังสือมาใช้ได้
อืม อ
อีกฝั่งหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะต้องวางแผนว่าเราจะใช้ไม้เนี่ยทำเป็นโครงข้างในยังไง
ื ม โอเค
กันอีกที
ให้มันเหมือนกับปลาวาฬโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นหัวปลาวาฬโผล่จากน้ำอ๋อ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อรูปทรงมันโค้งๆเหมือนหัวปลาวาฬเนาะ
ตอนนี้กำลังจะตัดสองแผ่นให้ระนาบเท่ากัน
อ๋อแล้วไม่เอาโค้งๆนี้เหรอครับไม่สวย
มันอันตรายค่ะมันจะโคลงเคง
อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ ชัวร์ไหมอันนี้
แน่นอนครับ
ตรงนะ
เบี้ยวไม่ใช่ตรงครับ
ตรงนะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เขาเรียก
นี่ครับนี่
อ๋ออันนี้เขาเรียกจิ๊กซอว์ครับ
จิ๊กซอว์นะครับเคยตัดมาก่อนไหมครับปกติ
เคยครับ
ใช้ประจำเวลาเรียน
ไม่ใช่ครับ ไปทำงานอยู่บ้านเพื่อนครับ
อ๋อทำงานอยู่บ้านอ้าวแล้วที่เรียนไม่ได้ใช้เลยเหรอฮะ
อ๋อของเราทำส่วนใหญ่ทำโมเดลเป็นหลักครับ
ทำโมเดล
ก็ใหญ่มาก
อ๋อออกแบบนู่นออกแบบนี่อะไรใช่ไหมฮะ อย่างนี้เป็นเหมือนช่างไม้เลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นได้
ต้องพยายามเนาะ
ได้ครับ
ไม่ถนัดก็ต้องยอมแหละ
ครับ
กู้โลกเนาะอ่ะเด็กๆรออยู่ไป
แม้จะไม่มีความชำนาญในการใช้เครื่องมืออยู่บ้างแต่น้องๆเหล่านี้ก็พร้อมเรียนรู้และก็ลงมือทำกันอย่างอดทน น่านับถือน้ำใจของพวกเขาจริงๆเลยนะครับเนี่ยกลับมาดูทีมสามสาวอินฟินิตี้กันบ้างคราวนี้งานคืบหน้าไปมากแล้วครับเริ่มขั้นตอนการตกแต่งด้วยการทาสี ดูพวกเธอจะเลือกสีได้หวานสมกับหน้าตาจริงๆนะครับเนี่ย
วันนี้เราจะทาสีหมดทั้งชิ้นเลยไหมครับ
เปล่าค่ะเราจะทาแค่ที่ขอบอะค่ะเพราะว่าตัวเนื้อไม้ของเราอะค่ะแบบมันก็สวยอยู่แล้วก็เลยอยากจะโชว์สีของเนื้อไม้อะค่ะ
แล้วทำไมเราไม่โชว์สีเนื้อไม้ให้หมดเลยล่ะครับ
ถ้าโชว์สีเนื้อไม้หมดอะค่ะมันก็จะแบบไม่ดึงดูดเด็กอะค่ะเราก็จะเลือกสีแบบสีสดใสแบบสีเหลืองสีส้มอะไรแบบนี้ค่ะจะได้แบบดึงดูดให้เด็กมา สนใจตัวชั้นวางหนังสือด้วยค่ะ
ส่วนกระดาษกล่องก็เริ่มนำมาตัดเพื่อใช้เป็นของตกแต่งชั้นวางหนังสือของพวกเธอกันแล้วล่ะครับ ทั้งลูกเล่นที่เต็มไปด้วยสีสันจากไอเดียอันแสนจะน่ารักของพวกเธอสุดท้ายชั้นวางหนังสือของเด็กๆจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปครับ ทางทีม SketchUp ตอนนี้ต้องกลับมาทบทวนแบบกันอีกรอบก่อนจะตัดสินใจลงมือกับไม้ชิ้นใหญ่ที่พวกเขาตั้งใจจะทำเป็นหัวปลาวาฬ
เดี๋ยวตัดนี้ออก
สุดท้ายพวกเขาก็ฉลุไม้ออกมาได้สำเร็จแต่ก็ยังดูไม่ออกเลยครับว่าหัวปลาวาฬจะเป็นชั้นวางหนังสือได้ยังไง
อันนี้คือรูปร่างหัวปลาวาฬที่เราวางไว้
ใช่ครับเหมือนโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
อ๋อใช่ด้วยเห็นแค่หัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วข้างในจะมี
เป็นชั้นหนังสือ
อันนี้จะเป็นส่วนด้านหลังครับเพราะว่าเด็กจะสามารถหยิบหนังสือจากทางนี้
แล้วก็ตรงด้านตรงสันเนี่ยเราก็สามารถหยิบหนังสือได้
หยิบด้านนี้ได้ด้วย
ได้ด้วยครับ คือพยายามทำให้ใช้งานได้รอบด้าน
รอบด้านรอบด้านคิดว่าความท้าทาย ในชิ้นงานอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ตรงที่มัน fix material มาแล้วค่ะคือเราเริ่มจากหาของมาแล้วแล้วค่อยมาคิดจากมันมันเลยเหมือนตีกรอบค่ะแต่เราต้องแหวกกรอบก่อนออกมา ยาวแบบนี้ค่ะ
เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะครับสำหรับผลงานของทีม SketchUp ที่ตอบโจทย์ได้ทุกข้อ ส่วนทีม Infinity ก็เหลือเพียงงานตกแต่งเท่านั้น เห็นทั้งสองทีมทำงานกันขนาดนี้ น่าดีใจแทนน้องๆโรงเรียนวัดคลองตะไคร้นะครับเนี่ยแต่ว่าผลงานของทีมไหนจะชนะใจกรรมการของเราต้อง หลังจากทั้งสองทีมผ่านการระดมความคิดสร้างสรรค์เนรมิตเศษวัสดุเหลือใช้ให้กลายมาเป็นชั้นวางหนังสือของหนูๆที่เต็มไปด้วยความทุ่มเทและตั้งใจ ผลงานของพวกเขาจะถูกใจกรรมการของเราหรือไม่
ค่ะส่วนตัวนี้ค่ะคือเป็นที่คั่นหนังสือค่ะแล้วก็เราก็เลือกที่จะทำเป็นแบบลายสัตว์ที่น่ารักแบบ ตามความชอบของเด็กๆถ้าเกิดมีการชนกระแทกอะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะมีตัวนี้ค่ะจะเป็นลักษณะเป็นยางยืดแล้วก็กระดุมแบบนี้ค่ะแล้วก็มายึดติดตัวชิ้นงานเราก็คำนึงถึงว่าจะขนย้ายมันให้ได้สะดวกยังไงอะค่ะเราก็จะสามารถเก็บมันได้ขนาดกระทัดรัดค่ะจะทำให้ดูนะคะ เราจะเริ่มจาก ตัวสองอันก่อนค่ะเราก็เอาตัวนี้เข้า แล้วเราก็สามารถยกมันขึ้นไปค่ะ
ชั้นวางหนังสือผลงานของทีม Infinity ที่สามารถปรับรูปแบบได้อย่างหลากหลาย ออกแบบให้สวมเข้าด้วยกันได้ทำให้ง่ายต่อการขนย้าย มีการแต่งแต้มสีสันเล็กน้อย แต่เน้นโชว์เนื้อไม้พาเลทที่มีลวดลายสวยงามในตัว แล้วก็นำพลาสติกทำเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักหลายตัวด้วยกัน เอาไว้ใช้เป็นที่คั่นหนังสืออีกต่างหาก ส่วนหมัดเด็ดของทีมนี้ก็คือ การนำยางยืดติดกระดุม มาทำเป็นสายรัดชั้นวางให้ติดกันแหม ตอบโจทย์ได้ครบ ภายใต้งบที่จำกัดได้ดีทีเดียวครับ
ก็ทางด้านการออกแบบเราออกแบบให้เป็นแบบถอดประกอบ เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการวาง ให้สามารถวางสอดคล้องได้กับห้องที่เราจะใช้ ถ้าเราจะวางเข้ามุมเนี่ยเราก็สามารถถอดประกอบเพื่อวางเข้ามุมได้ หรือแยกเป็นตัวตัวเป็น3ตัว หรือเอามาต่อเป็นตัวยาวตัวเดียวก็ได้
ติดไว้4ตัวเพื่อความแข็งแรง สามารถแยกชิ้นออกมาจากกันได้
สามารถปรับเป็นมุมก็ได้ค่ะเข้ามุมแล้วแต่ว่าเราจะวางไว้ส่วนไหน
ทำไมถึงคิดสร้างรูปลักษณ์อย่างนี้
เพราะว่าเราต้องการจะดึงหน้าตาให้ดึงดูดเด็กให้อยากเข้ามาใช้ค่ะ
อืมครับครับ
แล้วก็ต้องการจะเปลี่ยนทัศนคติด้วยค่ะเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยมองว่าน้ำท่วมเป็นสิ่งไม่ดี
ครับ อืม
เราก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้เด็กมองว่าน้ำท่วมเนี่ยเป็นเพื่อนของเราได้นะอยู่ร่วมกันได้
ใส่พวกฟังก์ชันการใช้งานเปิด ให้เด็กๆดู
เสริมการเรียนรู้
สนใจการเล่นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับเราเอามาจากพัดลมคอมเพรสเซอร์แอร์เก่าครับ แต่ว่ามันอาจจะมีการบาดเด็กได้ครับ เราก็เลยหุ้มด้วยเป็นยางอย่างเงี้ยครับ
เพื่อความปลอดภัย
จะเห็นว่าคือเราจะมีที่กั้นอยู่ด้านเนี่ยครับตรงชั้นหนังสือเด็กสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่ง และการจากการวางของเราด้วยรวมทั้ง ชั้นวางหนังสืออันนี้ด้วยเหมือนกันครับจากด้านข้างหรือว่าด้านหลังอะไรเงี้ยเราพยายาม
ผลงานของทีม Skate Up ทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจครับ ทั้งเรือดำน้ำที่ทำจากตู้โชว์เก่า แถมมีกล้องส่องใต้น้ำที่ได้จากถังขยะสแตนเลสที่สำคัญนะครับ ยังมีปลาวาฬที่สีสันสดใส ดึงดูดสายตาเด็กๆได้ไม่น้อย พร้อมรูปแบบการใช้งานที่สามารถแยกออกจากกันได้อย่างง่ายดายสะดวกในการย้าย หรือเพื่อปรับรูปแบบใหม่ๆ ถือว่าสร้างสรรค์ออกมาตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว
แล้วถ้าเป็นผอเลือกจะไหนมีรู้ไหมครับ
อยู่ในใจแล้วครับผมถ้าผมเลือกผมอยู่ในใจแล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะให้เด็กเขามีส่วนร่วมมาตัดสิน
อ๋อใช่ อ๋อจะใช้ตัวเด็ก เป็นตัวคะแนน
ครับครับจะใช้เด็กถ้าเด็กเขาเลือกก็คือโอเค
ใช่ไหมครับ ใครไปอยู่ฝั่งไหนเยอะทีมนั้น
ครับ ครับ
ชนะไปเลย
ชนะไปเลย
แล้วคิดว่าเด็กจะเลือกตรงใจกับผอไหมครับ
น่าจะเหมือนกันมั้งเพราะว่า
นี่เพราะเป็นครูศิษย์กันนี่
ใช่ฮะมันอยู่กับเด็กมาตลอดน่าจะใจเดียวกัน
เราอยู่ด้วยกัน
เชิญผู้ตัดสินของเรามาเลยดีกว่าครับ
ใช่เอาละครับ
ครับ ลุกมาเลยลุกมาเลย
แหม่ท่านผอ.มีหมายเด็ดนั่นก็คือมอบหมายให้ลูกศิษย์ทั้ง 20 คนร่วมเป็นผู้ตัดสินในครั้งนี้ด้วยซะเลยครับเพราะเด็กๆเหล่านี้นี่แหละครับที่จะใช้ชั้นวางหนังสือตัวจริงแล้วน้องๆหนูๆเหล่านี้จะเลือกทีมไหนกันล่ะครับเนี่ย
5 4 3 3แล้วอะไร2 1ไป
หลังจากน้องๆได้เลือกผลงานที่จะนำมาใช้เป็นชั้นวางหนังสือของโรงเรียนวัดคลองตาคล้ายแห่งนี้แล้วและทีมที่เป็นผู้คว้าชัยในตอนมาอ่านหนังสือกันเถอะ นั่นก็คือ ทีม สเก็ตอัพจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั่นเองครับ
ค่ะจริงๆหนูก็คิดว่ามันก็ไม่ได้อยู่ที่แพ้ชนะค่ะ ก็หนูคิดว่าหนูก็ประสบความสำเร็จในฐานะที่หนูเป็นดีไซเนอร์เป็นนักสร้างสรรค์นะคะ การที่เราออกแบบมาแล้วมีคนรู้สึกว่าชอบมัน แล้วก็อยากทำตามมันก็ถูกตามที่จุดประสงค์หนูต้องการแล้วหนูว่ามันก็โอเคแล้ว
ก็ฝากไว้ว่าจริงๆของทุกอย่างที่ทิ้งไว้ตามบ้านนะครับ ยังมีคุณค่าอยู่ ถ้าเกิดว่าพวกเราคิดแล้วก็เอา นำมาประยุกต์ใช้บางอย่างเราอาจจะไม่ต้องเสียเงินซื้ออะไรก็ได้ครับ เราอาจจะใช้ของรอบๆตัวเนี่ยมาประกอบเพื่อที่จะเป็นวัสดุใหม่โดยที่รักโลกด้วยครับ ไม่ รักษาธรรมชาติ
เราสามารถมองมันในมุมใหม่ๆได้ ดีไซน์ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหม่เสมอไป เป็นสิ่งเดิมๆที่เราเห็นทุกวันนี่แหละค่ะ แต่ถ้าเรามองมันในมุมใหม่ๆ มันก็เป็นสิ่งใหม่ๆได้เสมอ
ความคิดสร้างสรรค์ถ้าไม่ได้ถูกนำมาใช้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร คิดและทำอย่างตั้งใจ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ของเราอย่างแน่นอนครับ สู้ต่อไปกับเราในสัปดาห์หน้า ในรายการ ยุทธการกู้โลก
คุณนั้นมาจากไหน